สิพายไปไส โอ้ โอ้ มันเป็นอีหยังจั่งบ่ไป โอ้ พายเรือทวนน้ำ พายแพทวนน้ำ น้ำมันไหลไปทางพุ้น โอ้ย สะพ่อ ข้อยว่าอยู่เจ้าคือบ่ไปบ่มาจักเทื่อ เรืออิหยังคือดีแท้นั่นน่ะ ถังแดงบ่ โอ้ อิหยังเกาะ โฟม อ๋อ โฟมเฮ็ดพี่น้อง เนี่ย พายเรือทวนน้ำบ่ไปปานใดเนาะ <laughs> เอามันหมานพี่น้อง พายไป พายไป เรือแบบใหม่ เรือชนิดใหม่ พาพี่น้องเบิ่งซื่อๆ ดอก เหตุการณ์เร่งด่วน เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวเด้ การทำมาหากินบ้านเฮา เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ขอแต่ให้ลอยน้ำเนาะ ถังแดงก็ได้ แพก็ได้ ไม้ไผ่ก็ได้ โฟมก็ได้พี่น้อง อันนี้เฮ็ดจากโฟมจ้ะ เป็นเรือ เป็นทำมาหากินอย่างหนึ่งคือกันล่ะ เพิ่นว่าถ้าลอย ถ้า อันนี้คือพายทวนน้ำพี่น้อง พายทวนน้ำไปบ่ไหวเมื่อยแล้วว่ะ บางหนึ่งหันเราไปล่อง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 ไปได้แล้ว ไปนำน้ำเนาะ น้ำไหลไปบ่ได้พายจักเม็ด บัดนี้เริ่มทวนน้ำขึ้นมาก็เลียบฝั่งแหละพี่น้อง เลียบฝั่ง พายไปเรื่อยๆ แล้วสิไปหาเรือลาวนั่นล่ะ ลาวว่า ข้อยเมื่อยว่าซั่น <laughs> บ่ว่าเรือ บ่ว่าแพ บ่ว่าโฟมแหละพี่น้อง ถ้าทวนน้ำมันเมื่อยหมด เฮาคือกันเนาะ แต่เฮ็ดหยังทวนกระแส มันก็เมื่อยคือกันจ้า ถ้าไปตามน้ำตามหยัง บางครั้งก็ว่าบ่มีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ว่ามันก็ม่วน ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งอยู่เด้เนาะจ้า ฮอดฝั่งพอดี สบาย เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ